ขนมเนื้อนวลนะคะนี่ชิ้นเล็ก พอดีคำทานอร่อยมากๆค่ะนะคะเปิ้ลอบกระถาดดำนะคะแต่ก้นก็ไม่ดำนะนี่จะให้ดูและด้านในนะคะวันนี้มากับไส้สับปะรดค่ะนะคะสับปะรดกวนไส้เยอะแป้งน้อยอร่อยมากๆค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะนะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะมากับเนื้อนวลไข่เค็มนะเขาฮิตกันเราไม่ทำได้อย่างไรนะคะนะแป้งเค้กค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ คนนะคะให้กระจายกระจาย จากนั้นนะคะเกลือค่ะเปิ้ลใช้แค่หยิบมือนะคะ คนให้เกลือกระจายกระจายดีนะคะจะได้ไม่เค็มเป็นหย่อมๆนะคะคนเยอะๆเลย จากนั้นนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะทำเป็นไส้ผลไม้นะคะไม่ใช่ไส้ไข่เค็มนะเพราะฉะนั้นเปิ้ลจะใส่น้ำตาลวานิลาลงไปด้วยนะคะหรือกลิ่นวานิลาใครมีกลิ่นวานิลาใช้กลิ่นวานิลานะคะเปิ้ลมีน้ำตาลวานิลานะคะเปิ้ลใส่น้ำตาลวานิลา คนค่ะให้เข้ากันดีคนเยอะๆเลยนะคะ แป้งทุกอย่างเปิ้ลร่อนมาแล้วนะคะ เปิ้ลคนนะคะส่วนผสมไปประมาณนาทีกว่าๆนะคะคนเยอะๆเกลือจะได้ไม่เค็มเป็นหย่อมๆนะคะจากนั้นน้ำมันพืชค่ะ ทยอยใส่นะคะ ค่อยๆใส่ พร้อมกับคนไปด้วยนะคะ บี้ก่อนนะคะให้เขาเข้าๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้มือนวดทีหลังนะคะ แป้งเปิ้ลอาจจะไม่ขาวมากนะคะเพราะว่าเปิ้ลใช้แป้งไม่ฟอกสีนะคะ โอเคเมื่อ หมดผงแป้งดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือนวดนะคะเล็กน้อย นะคะบีบ บีบขยำขยำนะคะบีบคลายบีบคลายนะคะวิธีนวด นวดรวบตรงที่เป็นเศษๆมารวมกันให้หมดนะคะ บีบคลายบีบคลาย นะคะให้เขาเนียน ส่วนของน้ำตาลนะคะเปิ้ล ชิมไส้ขนมก่อนนะคะเปิ้ลเพราะว่าเปิ้ลใช้เป็น ผลไม้นะคะเป็นไส้ผลไม้กวนเพราะฉะนั้นชิมไส้ขนมด้วยนะคะแล้วค่อยปรับรสหรือเพิ่มน้ำตาลเอาตามรสของไส้เรานะคะ นะคะเขาเนียนดีแล้วนะคะ นี่เนียน นวลเนียนสมชื่อนะคะ เนื้อนวลนะ โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งนะคะ เอาไว้ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยดูดน้ำมันเข้าไปอีกนะคะ ให้เขาอิ่มน้ำมัน สัก สิบ นาที โอเค ลบแป้งให้เป็นก้อนๆนะคะ จากนั้นปิดฝาพักแป้งค่ะ แป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันนะคะ แบ่งชิ้น เปิ้ลจะทำชิ้นละประมาณ สิบสอง กรัมนะคะ จะปั้นแล้วก็วางเรียงในถาดนะคะ ชั่งก่อน ค่ะ พอดีเลยนะคะ สิบสอง กรัม วางเรียงในถาดค่ะเปิ้ลปั้นคุกกี้ได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ ชิ้นละประมาณ สิบสอง กรัมนะคะ ส่วนไส้นะคะ เปิ้ลชั่งประมาณ ห้า กรัมนะคะ นะ เป็น เอ่อ กีวีแล้วก็สับปะรดนะคะ กดไส้ให้แน่นนะคะ เราก็คลึงกลมให้ดีนะคะ นะ มีกีวี หก ชิ้น แล้วก็สับปะรด สิบ ชิ้นนะคะ หยิบแป้งขึ้นมานะคะ เปิ้ลกามปล่อยกามปล่อยนะคะ แล้วก็กามปล่อย ให้แน่นๆ นี่นะคะ จากนั้น แบนะคะ ใช้หัวแม่โป้ง ไม่ใช่หัวแม่โป้งนะคะ กด อ่ะ วางไส้กีวีลงไปนะคะ แบบนี้ จากนั้นห่อค่ะนะคะ วางกีวีลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเปิ้ลจะค่อยๆ เอามือเนี่ยกรอบนะคะ กรอบเนี่ยกรอบให้แน่นๆนะคะ กรอบให้แน่นๆ กดให้แน่นๆนะคะ จากนั้นด้านนี้เป็นด้านล่างนะคะ คว่ำค่ะ คลึงเล็กน้อยค่ะ เบาๆ คลึงด้วยอุ้งมือนะคะ นะ จากนั้นจัดทรงค่ะ ให้กลมๆ คลึงเบาๆนะ ใครจะใช้ตัวปั๊มกดก็ได้นะคะ นั่นแล้วแต่ชอบนะ โอเค เรียบร้อยค่ะนะคะ วางเรียงบนถาดอบได้เลยนะคะ บนวางเรียงนะคะ โอเค จับค่ะ บีบ บีบปล่อย บีบปล่อยนะคะ ใช้เปิ้ลใช้ปั้นทั้งสองมือนะคะ นะ บีบปล่อย บีบปล่อย แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดแป้ง เขามีแตกเล็กๆ ไม่เป็นไรนะคะ นะ กดแป้งนะคะ ให้กระจาย วางไส้ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลวางสับปะรดบ้าง อ่ะ อ่ะ วางไส้แล้วนะคะ เราก็เอาเนี่ย ค่อยๆห่อมือแบบนี้นะคะ ห่อ ห่อมือนะคะ ห่อมือ ห่อ เราห่อมือเราอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เราก็บีบค่ะ บีบให้ติด คว่ำค่ะ กำเล็กๆ กำเล็กๆ แล้วคลึงค่ะ คลึงนะคะ ให้เนียนแน่น เราบีบเพื่อลดช่องว่างนะคะ ระหว่างตัวผลไม้กับแป้งนะคะ เวลาอบเนี่ยเขาจะได้ไม่ค่อยแตก นะคะ ระหว่างปั้นเราก็ไปวอร์มเตาเอาไว้นะคะ ปั้นปั้นเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง สิบหก ลูกนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าอบได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราอบขนมนะคะ เรามาเตรียมส่วนที่จะไว้ทาหน้าขนมนะคะ เพิ่งใช้ไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ น้ำมันพืช ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ กะเอานะใส่ลงไปค่ะ เปิ้ลไม่ใช้สีผสมอาหารนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวพอขนมอบครบเวลานะคะ เราจะเอาออกมาทาหน้าด้วยไข่แดงนะคะ แล้วจากนั้นนำเข้าอบต่อค่ะ อบครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทาหน้าด้วยไข่แดงที่ผสมเอาไว้นะคะ อ่า ทาตอนร้อนๆเลยนะคะ เปิ้ลปาดไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวถ้าสีไม่สวยเดี๋ยวเราจะปาดรอบสอง ปาดตอนร้อนๆเลยนะคะ ส่วนเตาไม่ต้องปิดนะคะ เปิดเอาไว้นะเตา เดี๋ยวเราจะอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ไข่แดงสุก โอเคนะคะ เปิ้ลปาดรอบสองนะ เพราะว่าเปิ้ลไม่ได้ใช้สีผสมอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปาด ซ้ำให้สีเข้มสวยนะคะ ให้สวยๆเสมอกันนะคะ โอเค จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ รอบที่อบแค่ สามถึงห้า นาทีนะคะ แค่พอให้ไข่แดงสุกค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะรอให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่งแล้วค่อยแซะออกจากถาดมาวางบนตะแกรงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ